สวัสดีนะครับ วี ไนน์ Race Shop นะขออนุญาตทดสอบระบบเสียงนิดนึงนะครับเดี๋ยว ให้ ทีมงานช่วยดูนะฮะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็วันนี้เป็นเช้า วันจันทร์นะฮะที่หกธันวาคมนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะฮะ ขอเช็คระบบนิดนึงนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามนะฮะไม่แน่ใจเดี๋ยวครับผมอนุญาตเช็คเช็คเสียงนิดนึงนะฮะเพราะเป็นการ stream ครั้งแรกนะครับผ่านทาง GoPro นะฮะ ขออนุญาตสักครู่ โอเคเสียงมาแล้วผมได้ยินแล้ว ขอเช็คระบบเดี๋ยวปิดเสียงก่อน อ้าว มาเริ่มกันเลย เช้านี้ วี ไนน์ Race Shop นะครับไปแบบกล้อง GoPro แล้วกันวันนี้อ้าว สวัสดีนะฮะทุกท่านนะขออนุญาตอีกมือนึงไม่ว่างเอาสวัสดีแบบนี้แล้วกันนะครับเช้านี้มาเจอกันกับ วี ไนน์ Race Shop อีกครั้งหนึ่งแล้วกันตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง ครึ่งโดยประมาณแล้วมาเลย ผมอยู่กับช่างบี อ้าวช่างบี วันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตช่างบีดึงไมค์ไปตัวหนึ่งเอาไปใช้เลยหนึ่งตัว อ่าติดเลยติดเลยให้วันนี้มุมมองมาแปลกดีนะ ผ่าน GoPro กันนะฮะอ้าวคันนี้พี่บีมาด้าสามทำอะไรมั่งมา
คันนี้มาด้าสามนะครับ มี flushing หนึ่งรอบนะครับ
อ่า
น้ำมันเครื่องไส้กรอง
ครับ
เช็คสายพาน
เช็คสายพาน
เช็คแล้วลูกค้าบอกเปลี่ยนเลยครับ
ลูกค้าเปลี่ยนเลย
ใช่ครับ
สายพานอันนี้วิ่งมาเยอะไหมพี่บีคันนี้
วิ่งมาแสนโลครับ
แสนโลนะครับก็อย่างสายพานก็แล้วแต่หน้างานแล้วกันแต่ส่วนมากก็อันนี้น่าจะได้ในเรื่องของปี
ใช่ ใช่ครับ
สำหรับเบนซินเนาะสำหรับเบนซิน นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ flushing อันนี้ลูกค้าก็ถ้าจำไม่ผิดคันนี้มาทำประจำนะ
flushing เคยมาทำกับเราครับ
ก็คือชอบ
ใช่ครับ
นะครับในการ flushing เครื่องยนต์แล้วกันก็แนะนำแล้วกันสำหรับรถยนต์เบนซิน
ใช่
นะฮะ ก็อันนี้เหมือนเช็คทั่วไปเช็คระยะนะครับ
อ่าเช็คระยะทั่วไปครับ
นะฮะ แล้วก็ อันนี้มาในส่วนงานของช่างมอสนิดนึง ช่างมอสทำงานเกี่ยวกับ ระบบไฟอ้าวมีเครื่องสแกนด้วยนี่
อ้าว
มีสแกนด้วยนี่ วันนี้วันนี้คันนี้ลูกค้ามีปัญหาอะไรอ้าว
ต่อ daylight ใหม่
Daylight นะครับ
daytime อ่ะ
อ่าต่อไฟ daytime ใหม่ก็คือ ต้องบอกว่ามันมีอุปกรณ์ไฟติดเพิ่มเติมเข้าไปในระบบเนอะ
ใช่ครับ
แล้วก็ มันยังไม่เปิดปิดตาม step ที่ต้องการแล้วกันเอาอย่างนี้
ใช่ใช่
นะครับตอนนี้ก็ต้องใช้เครื่องสแกนช่วยด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง job เป็นอีกหนึ่ง job นี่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  อันนี้มี ก็คือทำเดิมได้เหมือนเดิม
ได้เหมือนเดิม
ทำกลับคืนเดิมได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวก่อนแล้วตัวนี้จริงๆเขาใส่ไฟตรงกันชนเพิ่มเดี๋ยวผมพาไปดูอ่ะระหว่างนี้ช่างมอสกำลังทำเนี่ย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 ลูกค้าใส่ไฟตัวนี้เพิ่มนะครับเนี่ยอันนี้เป็น ซี เอ็กซ์ ห้า ตัว เค เอฟ นะฮะนี่เป็นตัว เค เอฟ นะครับก็ของเดิมไฟตรงนี้มันจะเป็นมันจะไม่มีมันจะไม่ใช่ไฟแบบนี้อ่ะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะแล้วนี้ลูกค้าต้องการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับก็เพิ่มเข้าไปในส่วนของต้องเดินไฟเข้าระบบนิดนึงนะครับซึ่งทำยากนะ
ก็ทำยากอยู่ครับ
เออทำยากอยู่เหมือนกันอันนี้เอาตรงๆว่าทำยากอยู่เหมือนกันนะฮะนะฮะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูงานหลังร้านไปไปดูงานหลังร้านเดี๋ยวกลับกล้องไปพี่บีเดี๋ยวขอไมค์ตามมาเลยพี่บีมาเลยไปดูด้วยกันไปเออมุมมองนี้ก็แปลกดีนะ <laughs> เอาทีมช่างผมเอาคันนี้ก่อน
อันนี้คนทำอยู่นี่ครับ
อ่าคันไหน
อันนี้คนทำ
คันนี้เอาพี่แมนดูแลให้คันนี้เป็น ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับคันที่น้ำดันนะครับแล้วก็เจ้าของรถก็ติดตามอยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้ขับได้ใช้สักทีเปลี่ยนใบพัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับผม
นะใบพัดพัดลมเนี่ยมีปัญหานะครับเดี๋ยวขอดูใบเดิมก็ได้พี่แมน
ใบเดิมมันแตกครับ
เนี่ยใบเดิมเนี่ยเขาแปลงมามันเป็นใบแบบใช้กับรถรุ่นอื่นมันไม่มีขอบตรงตรงใบพัด
ครับ
ของแท้เนี่ยมันจะมีขอบบริเวณโดยรอบนะครับถ่ายไว้อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันหมุนอยู่หรือเปล่าไม่รู้
ยังไม่หมุนนะพี่เอาเมนู
ยังไม่หมุนแต่มันก็มองยากนะครับอาจจะมองยากนิดนึงแล้วกันก็เอาเป็นว่าการระบายลมมันต่างกันนะครับอันนี้ควรจะต้องเปลี่ยนก็แนะนำลูกค้าให้จัดการเรียบร้อยนะครับในส่วนของเครื่องเนี่ยเสียงเพราะเลยคันนี้แล้วก็คันนี้มีแก้ไขเยอะพวกฝาท้ายประตูเปิดไม่ได้เปิดยากเอาตรงๆอธิบายเจ้าของรถไปแล้วว่ารถคันนี้มันลื้อมาแล้วทั้งคันเอาพูดอย่างนี้แล้วกันแล้วก็มันมีขี้เกลือเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบต่างๆของตัวรถเนี่ยมันถึงทำงานไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าไหร่ต้องมาไล่เก็บงานพอสมควรอ่ะตอนนี้ก็ไล่กันในส่วนของคูลแลนต์ไปก่อนนะครับคิดว่าวันนี้จะได้วิ่งไหมพี่บี
ดูดูข้างนี้
ได้วิ่งพี่
อืมก็เดี๋ยวไปลองเนะอีกทีหนึ่งว่าความร้อนจะเป็นยังไงนะครับนะฮะวันนี้ขออนุญาต stream ทาง YouTube แล้วกันนะครับเพราะว่าอยากเปลี่ยนมุมมองบ้างนะครับแล้วก็ผมว่าคุณภาพในในการรับชมของทาง YouTube จริงๆชัดกว่าเวลาที่จะนำไฟล์มาใช้อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ขอเปลี่ยนเป็นช่องทางนี้แล้วกันก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ เอฟ ซี ทาง YouTube ไม่ค่อยจะคอมเมนต์เหมือนใน YouTube เอ้ยใน Facebook หรอกนะฮะก็เป็นเรื่องปกติไม่เป็นไรฮะเราขออนุญาตเปลี่ยนช่องทางมาทางนี้กันบ้างเอ้าทีนี้มาต่อในคันนี้ มาต่อในคันนี้กันบ้าง รถเล็กๆเด็กๆทำ Mazda สอง ดีเซล คันนี้ถอด ดี พี เอฟ ล้าง
ใช่ครับ
นะครับนี่ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วพี่บี
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการถอด เอ่อถอดล้าง
อ่า
กำลังถอด ดี พี เอฟ ลงมาครับเพราะตอนนี้น้องเอาแพรลงหมดแล้วใช่ครับน้อง
อ่าอ๋อแพล่างออกไปแล้วนู่นแพล่างอยู่ตรงนู้น
น้องเอาแพรออกมาแล้ว
นะครับช่างตาลผมนั่งยานอยู่ข้างบนนี่นะฮะ นี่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 
นี่ครับกำลังถอดเอ่อทั้งแพ็คทั้ง
ทำ
ดี พี เอฟ
ต้องบอกว่ารื้อเยอะนะ
รื้อเยอะครับรื้อยาก
รื้อเยอะรื้อยากนะครับต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะฮะ นี่ รับแค่วันละหนึ่งคันเท่านั้น นะครับบอกเลยวันละหนึ่งคันเท่านั้น ตอนนี้เข้ามาชมแปดท่านแล้วสวัสดีทั้งแปด user นี่ต้องพูดแบบนี้ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามพวกเราด้วยนะฮะตอนนี้ก็ หนึ่งหมื่น sub เรียบร้อยแล้วทะลุไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะก็ มีคำถามมีคอมเมนต์ใดๆก็พิมพ์เข้ามาคุยกันได้นะครับ เอาเป็นว่า ถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับระบบ ดี พี เอฟ วันนี้ Mazda สอง หรือ ซี เอ็กซ์ ห้า หรือรุ่นอื่นๆสามารถถอดล้างได้นะครับ นะฮะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมแล้วกันที่แนะนำในการที่เราจะ service ตัวระบบ ดี พี เอฟ เอาไปดูข้างล่างหน่อย นี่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 ดูช่างกี้ผมเนี่ยนะ นี่ ช่างกี้พุงขาวจังเอ๊ยยังไงไม่มีนะไม่มีคอมเมนต์อันนี้
ไม่ได้ข่าวแค่พุง
แดดร้อนเหรอคะทำไมใส่หมวกอ๋อ มันเป็นสไตล์นะครับมันเป็นสไตล์ นะฮะเอ้า ก็ การล้างแบบนี้ใช้ระยะเวลาหนึ่งวันเต็มนะครับ เช้าเย็น เช้าเย็นสนใจก็ ทักเข้ามาที่เพจร้านนะครับที่ วี ไนน์ Race Shop เนี่ยแหละหรือว่าทักเข้ามาทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับ at sign นะครับตัว V เลขเก้านะครับแล้วก็ Race Shop R A C E S H O P วี เก้า Race Shop เขียนติดกันหมดเลยนะครับก็เข้ามาจองคิวสอบถามกับทางแอดมินเขาก่อนได้นะฮะ วันนี้ก็มากันเลยแบบเออมุมนี้ก็ชอบชัดดีนะชัดดีชัดดี นะครับแต่มันอาจจะยังแปลกๆในการ set up แบบพี่บีมัน
ใช่
มันยังงงๆเขิน
ยัง ยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
ๆอ่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ใช่ครับเพราะว่าเพิ่งจะเอา GoPro มา
เอามาเล่นเอามาเล่นกันแต่มุมมองมันสวยดี
มาเล่นมาเล่นใช่ครับ
นะครับเราก็ได้คุณภาพมากขึ้นกว่าเดิมแล้วคลิปที่เห็นในตอนหลังๆก็ใช้ GoPro ถ่ายเนี่ยแหละ
อ่าใช่ครับ
เอาเป็นว่า เดี๋ยวหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่บีจะมาช่วยผมไลฟ์ด้วยนะครับ ก็จะมีพิธีกรร่วมแล้วกันหรืออาจจะเป็นฉายเดี่ยวหรือแล้วแต่หน้างานจังหวะตามความสะดวกแล้วกัน ก็เหมือนเดิมฮะผมไม่ได้ไปไหนหรอกบางทีงานมันยุ่ง นะครับถ่ายคนเดียวมันก็ไม่ทัน นะครับคลิปนี้ไลฟ์นี้เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปนะครับผมก็ต้องควบคุมผ่านทางจอนี้นะแล้วเราจะ